สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องไกด์ปูนะ วันนี้นะคะ ปูไม่ได้พาทุกคนไปเที่ยวไปทานอาหารนะ แต่ว่าปูจะมาบอกทุกคนว่า ไปต่างประเทศ พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ไปไหม แล้วทำยังไงนะคะ ปูจะเล่าให้ฟังเลยนะว่าก่อนหน้านี้คือปูเรียนนะคะ เรียนจบมหาลัยเลยนะคะ แต่ว่าปูก็ไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษเป็นประโยคได้ เรารู้แค่ว่า นี่คือ water นี่คือน้ำ นี่คือน้ำส้ม orange juice นี่คือ กระป๋องแคนแบบนี้ หลายๆคนก็คงจะเป็นแบบปูใช่ไหมคะ แล้วปูทำยังไง ปูก็มีแรงบันดาลใจอยู่ครั้งหนึ่งเลย เป็นครั้งที่แบบว่าเปลี่ยนชีวิตและก็เปลี่ยนความคิดของเราเลยนะ คือพอปูเรียนจบมหาลัยปุ๊บเนี่ย ปูก็ไปเที่ยวนะคะ ตอนนั้นเนี่ยเมื่อประมาณ6 ปี 5 หรือ 6 ปีที่แล้วเนี่ย ปูไปเที่ยวดูไบหรือประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ตอนนั้นเนี่ยคือทัวร์ยังไม่ได้บูมขนาดนี้ที่แบบว่ามี flight บินตรงจากกรุงเทพไปถึงนู่นเลย แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยคือจะต้องไปเปลี่ยนเครื่องที่อินเดีย แล้วเราพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ เราเอาตัวรอดยังไง แล้วปูก็ซื้อแพ็กเกจทัวร์นะคะ คือเดินทางจากประเทศไทยเนี่ย ไปเจอไกด์อีกทีหนึ่งเป็นคนไทย แต่เขาไปรับเราที่สนามบินปลายทาง ซึ่งคณะนั้นเนี่ยมีกัน7คน 7 คนนี้ก็คือแบ่งเป็น2ครอบครัว เขาจะมีครอบครัวละ3 3 แล้วก็ปู1ปูไปคนเดียวนะคะ เสียห้องพักเดี่ยวไป นะ ก็เท่ากับ7คน แล้วไปกัน พอไปถึงปุ๊บ เราไม่รู้จักใครเลยนะคะ ปูก็ไม่รู้จักใครเลยในคณะ7คนนี้ ไปถึงเนี่ย เราก็เหมือนกับว่าเราต้องไปอาศัยเขาอย่างเดียว คือตามเขาอย่างเดียว ทั้งที่เขาก็เป็นลูกทัวร์เหมือนกัน เพราะเราจะไปเจอไกด์อีกทีหนึ่งที่นู่นใช่ไหมคะ พอเสร็จเราก็เดินทางไป แล้วขณะที่เราอยู่กันที่ดูไบหรือละแวกใกล้เคียงอาบูดาบีอะไรพวกเนี้ย เวลาไปซื้อน้ำไปซื้ออะไรคือฉันจะทำยังไงดี ฉันจะทำยังไงดี ฉันจะพูดยังไงดีว่าแบบฉันไม่ใส่ ไซรัปนะ ฉันไม่ใส่น้ำเชื่อม ฉันไม่ใส่ ฉันขอหวานน้อย อะไรแบบเนี้ย ฉันจะพูดยังไงดี ปูก็ต้องคอยไปถามพี่ที่ร่วมเดินทางไปด้วย เพราะว่าเขาเนี่ยพูดภาษาอังกฤษเก่ง และทีนี้หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือเป็นคุณหมอ คุณหมอเป็นผู้ชายอายุก็ไม่มากนะคะ ก็ประมาณแค่ตอนนั้นนะ ตอนนั้นก็ประมาณ30กว่า เขาเป็นหมอกระดูก ทีนี้เขาก็พูดภาษาอังกฤษเก่งมาก เขาก็พูดกับโต้ตอบกับแขกกับแบบว่าคนอาหรับอะคือเก่งมากเลย ไม่ว่าจะไปซื้อของหรือจะไปถามนู่นถามนี่หรือถาม local guide คือเขาเก่งมาก เราก็อุ้ยคุณหมอเก่งจังเลยคุณหมอก็บอกว่าเนี่ยตอนนี้ผมก็ยังเรียนอยู่นะผมซื้อคอร์สเรียนไป 80,000 ไปเรียนภาษาในการปรับสำเนียงเราก็บอกโหขนาดเขาเนี่ยเก่งขนาดนี้แล้วอ่ะ เขายังยอมเสียเงินที่จะไปเรียนภาษาอังกฤษเพื่อเพิ่มทักษะตัวเองเพิ่มแล้วทำไมเราล่ะซึ่งสตาร์ทที่ไม่ใช่ศูนย์หรอกเราก็พอได้ศัพท์แต่เราไม่สามารถสร้างประโยคได้แค่นั้นเอง <laughs> แล้วเราจะคุยกันยังไงเราก็เหมือนกับศูนย์นั่นแหละทุกคน กลับมาจากทริปนั้นก็คือเริ่มเรียนเลยค่ะก็คือมาสมัครเรียนอยู่ที่บอกเลยก็แล้วกันไม่ใช่ไม่มีสปอนเซอร์อะไรใดๆแต่บอกเลยปูก็ไปสมัครเรียนอยู่ที่ inlingua ก่อนเป็นคอร์สแบบ private นะคือเรียนกับตัวต่อตัวกับครูต่างชาติเลยเราขอแบบเจ้าของภาษาเลยก็เสียเงินเยอะพอสมควรก็ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะตอนนั้นก็แบบอุ๊ยเราก็พูดไม่ได้แล้วครูภาษาอังกฤษที่นู่นก็คือเขาห้ามพูดไทยใส่เราเลยคือเขาก็จะต้องสื่อสารกับเราเป็นภาษาอังกฤษเลยอ่ะหลังจากหมดคอร์สที่ inlingua ไป2คอร์สเราลองเปลี่ยนโรงเรียนดูบ้างแล้วเราก็ request เลยว่าเราขอครูที่มาจากอังกฤษนะรอบนี้เราอยากจะลองไงอ่ะ เขาก็จัดมาให้ปูก็ได้เรียนกับคุณครูท่านหนึ่งแต่ตอนนี้ท่านเสียไปแล้วนะคะก็เน้นเป็นคนที่กวดขันและเน้นย้ำเรามากถ้าเราทำการบ้านไม่ได้ก็คือไม่ให้กลับบ้าน do does did do does do does ให้ใช้ยังไงตอนนั้นก็คือแบบว่าเราก็เริ่มมีพัฒนาการนี้แม้ว่า5ปีนั้นผ่านไปปัจจุบันนี้ปูก็ยังเรียนอยู่ แต่ตอนนี้ปูเรียนเป็นคอร์สออนไลน์เรียนกับครูต่างชาติเหมือนเดิมนะก็เป็นตอนนี้ปูเรียนกับครูฟิลิปปินส์นะคะก็แล้วเราก็เปิด YouTube ดูนะคะก็บางรายการเนี่ยอย่างเช่นที่เราดูได้ฟรีนะคะก็ตอนนั้นปูจะดูบ่อยๆก็จะมีครูพี่ลูกกอล์ฟใช่ไหมที่เขาทำEnglish Classroom ใน YouTube แล้วก็ไปเปิดดูคุณครูอาจารย์อาดามเอ่ยคือตอนนี้มีครูหลายท่านที่เขาสอนฟรีภาษาอังกฤษอยู่ใน YouTube เราถ้าเราไม่มีกำลังมากพอเราก็ฝึกฝนได้จากตรงนี้แล้วก็ดูหนังที่มันเป็น ซับไตเติลที่มันเป็นหนังพากย์ไทยอะค่ะเป็นพูดภาษาอังกฤษแล้วก็มีอ่านเราก็อ่านเอ้ยคำนี้ทำไมฝรั่งใช้บ่อยจังอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ฝึกฝนมาเรื่อยๆแล้วก็แบบว่าเวลาไปเที่ยวต่างประเทศ เราก็ไม่อาย ที่จะพูดออกไปผิดถูกไม่เป็นไรพูดออกไปก่อนทุกวันนี้ปูก็ยังแบบพูดผิดพูดผิดพูดถูกนะคะแต่ว่าก็รู้เรื่องก็ยังพาลูกทัวร์ไปเที่ยวได้แต่ก็คือเราก็ไม่ได้มั่วสักขนาดนั้นทีเดียวนะเดี๋ยวลูกทัวร์ปูจะเกิดความไม่มั่นใจ <laughs> ก็คือเราไม่ได้เก่งอะไรมากมายแต่เราสามารถเอาตัวรอดได้แล้วเราก็สามารถที่จะ สื่อสารกับโรงแรมสื่อสารกับร้านอาหารสื่อสารกับ local guide ได้ระดับหนึ่งนี่คือเกิดมาจากการที่ปูก็มาจากศูนย์นะคะ คือภาษาอังกฤษเนี่ย ไม่มีทักษะเลย แต่เรานะคะด้วยความที่มุ่งมั่นแล้วก็พยายามเรียนรู้ฝึกฝน หรือว่าเพื่อนต่างชาติที่เขาแบบคอยคอมเมนต์หรือ message มาถ้าเราไม่รู้ศัพท์คำไหนเนี่ยอันเนี้ยจะเป็นประโยชน์ในการอ่านและเขียน เราจะเฮ้ย คำนี้ทำไมเราไม่เคยเห็นวะเราก็ไป search ดูใน Google เลยค่ะ Google มันก็จะบอกเราเลยว่าแปลว่าอะไรเราก็รู้แล้วได้ศัพท์มาก็เหมือนกับจดจำเข้าไป นะก็คือ ทุกคนนะคะอยากจะเป็นกำลังใจให้แล้วก็ตอนนี้ก็ยังเป็นกำลังใจให้ตัวเองอยู่ว่าละฝึกฝนไปเรื่อยๆ แล้วปูคิดว่านะคะการที่เราไปลงทุนกับการศึกษา อย่างเช่นปูตัดสินใจที่ว่าไปเรียนคอร์สเราก็ไม่ใช่ว่าแบบว่าโอ้โหมีเงินปูก็แบบว่าจ่ายเงินแบบ 0% น่ะ มันก็ยังทำให้เราแบบมีความรู้แล้วก็เอามาต่อยอดในการใช้ชีวิตได้แล้วก็ในการทำงานของเราซึ่งมันสำคัญมากๆก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าไม่ต้องท้อเนี่ยเรามาจากศูนย์นะเราเริ่มต้นมาจากศูนย์นะเรายังมาเป็นหัวหน้าทัวร์ได้เรายังสามารถพาลูกค้าคนไทยไปเที่ยวต่างประเทศได้ลูกค้าอยากจะซื้อของอะไรอุ้ยคุณปูต่อรองให้หน่อยเราต่อรองให้ได้อ่ะใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะคะปูทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้ ความมุ่งมั่นและพยายาม อย่าท้อนะบอกไว้เลยว่าอย่าท้อการศึกษาไม่มีวันสิ้นสุดเรียนไปเลยเรียนไปเรื่อยๆตอนนี้ปูก็ยังเรียนอยู่ประมาณตอนนี้ปูภาษาอังกฤษน่าจะประมาณสัก 50-60% ก็ยังไม่ 100% บางทีนะคะไปเจอ ทัวร์ที่มันแบบว่าโอ้โหเป็นเรื่องประวัติศาสตร์เลยแล้วก็สมมุติว่าเป็นศัพท์เฉพาะเนี่ยพาไปชมเรือพลังงานนิวเคลียร์แล้วแบบโอ้ยตายแล้วกูแปลไม่ค่อยจะออกเลยก็แบบต้องพยายามอ่ะทุกคนนะโอเคเป็นกำลังใจให้กันนะคะแล้วก็อยากจะบอกว่าภาษาอังกฤษสำคัญมากๆมีลูกมีหลานนะคะอัดเรียนไปเลยสำคัญที่สุดนะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเดี๋ยวจะมาแชร์ทริคดีๆให้ทุกคนฟังอีกนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
Capital of the Philippines because I'm in the province.
อือหือ
I'm in the province. So I think in the capital of the Philippines we have.
อ๋อ
I'm not sure. I'm not 100. But this is the first time I heard about ed adjectives or ing adjectives.
ความรู้ไม่มีสิ้นสุด